ว้าว มีคนหิวแล้ว หิวไหม
หิวมาก
<laughs>
น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
เนี่ยเฮ้ย เราเจอพี่เบิร์ดนี่นะครับทุกคนอันนี้เค้กวันเกิดนะครับ สวัสดีครับทุกคน และตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหาร อาหารละร้านอะไรนะ
มาเมสันใช่ไหมใช่
มาเมสัน
มาสันปาร์คไฮเลอร์
มาเมสันปาร์คในเลิกนะทุกคน แล้ววันนี้เราจะ Happy Birthday ที่นี่ พร้อมกับกล้อง vlog ตัวใหม่ แล้วตอนนี้เรากำลังรอพี่เราอยู่ในการแต่งตัวนะจ๊ะ ดูยังไม่เสร็จ วันนี้ที่เลือกร้านนี้มาเพราะว่าอยากจะกิน
ของอร่อย
หมู <laughs> หมูซอสแม็กกี้ เออเราอยากกินหมูซอสแม็กกี้ทุกคนก็เลยมาเลือกที่จะ birthday ร้านนี้ นี่แล้ววันนี้ชุดที่เราแต่งมาก็จะเป็นโทนนี้นะจ๊ะ
เท่มากเลยอ่ะพี่แม็ก
ใช่ วันนี้มาแบบว่าเท่ๆเธอต้องมองกล้องนะ ไม่ใช่มองจอนะ
เอาจริงเหรอ
ใช่
เออกล้องตัวใหม่แล้วมันหมุนไหมหมุนตามเราปะ
ใช่ นี่ไง นี่
ยังไงอ่ะคือไม่เคยเป็นอ่ะทำยังไงอ่ะโอ้ยกล้องมันเลิศจำหมุนนะ
นี่ก็คือ นี่ไงมันมาอย่างงี้ไงก็หมุนอย่างงี้ไง
เฮ้ยมันหมุนตามเราเหรอหรือตามหมุนตามมือ
เออ หมุนตามเรา อันนี้คือเปิด track tracking
หมายถึงว่า
หน้าเรา อันนี้เปิดไว้
อุ้ยกล้องดีอ่ะ ทำจากคนคนเดียวเหรอ
ดีไหม หืมใช่จับแค่คนเดียวเพราะว่าอันนี้เป็น center ไง
โอ้เก่งอ่ะ อ๋อเหรอ
ใช่
อันนี้ฉันก็ไม่ใช่ center ฉันเป็นแค่คนเสริมเหรอ
ใช่เธอเป็นคนเสิร์ฟเธอไม่ center เธอก็จะไม่ได้อยู่กลางไงแต่คนอยู่กลางก็คือจะได้เต้นสวย
เออเออไปละ
ป้าคุณยายอยู่ในร้านแล้วมั้ง อ่ะทุกคนเราเข้าไปในร้านกันนะจ๊ะ นี่
มืดแล้วอ่ะ
เออ ถ่ายได้อยู่ ถ่ายได้อยู่ เอาไฟนางฟ้ามา เอามา เนี่ยเฮ้ย เราเจอพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดหล่อมาก นี่ไงใส่หมวกไง
นี่ไง ใช่พี่เบิร์ด
พี่เบิ ร์ดเท่มาก
โอ้ย หล่อมาก
หล่อมากเลยอ่ะ
ใช่ เราเจอพี่เบิร์ดพอดีเลย โอ้ ทุกคนเราเจอพี่เบิร์ดนั่งอยู่ตรงห้องนู้น หล่อมากเลย มาเราเข้าไปร้านสวัสดีครับ เข้ามาในร้านแล้ว นี่ไง อ่าทุกคนเราอยู่ในร้านแล้ว
เดี๋ยวดูดิหันไปดูดิ แหมบอกให้ดูไป
โอ้ดูดูดู
รีบคนไม่ดูคนรีบไปดูกันรีบไปดูพี่เบิร์ด
อืม อยากไปดูพี่เบิร์ดนะอยากดูพี่เบิร์ดอันนี้ก็อยากอยากดูพี่หมูก็อยากกินหมูอันนี้ก็อยากกินหมู สวยมาก เจ้าของวันเกิดที่แท้จริง นี่ครับทุกคน
มาแล้ว
แล้วนี่ก็คือกับข้าวที่เราสั่งมานะครับ นี่ทุกคนนี่คือหมูซอสหมักแม็กกี้ว้าว มีคนหิวแล้ว หิวไหม
หิวมาก
<laughs>
น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
รีบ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 ขอที่ได้ไหมขอที่ได้ไหม
นี่ทุกคนแล้วตอนนี้เรากำลังจะกินนะคะ ทาดา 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 มีคนหิวมากเลย นี่นะครับ มีคนหิวมาก
อืม
เราจะมากินหมูหมักซอสแม็กกี้ก่อน นี่เราจะให้ดูหมูหมักซอสแม็กกี้นะทุกคนว่ามันฉ่ำมากขนาดไหน อืมฉ่ำมากให้ดู นี่ เนื้อเขาแบบมีความฉ่ำมากทุกคน
ต้มยำอะไรอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม ต้องกินกับข้าวเปล่าอ่ะและนี่คือหมูซอสแม็กกี้นะ
เด็กก็จะนั่งเล่นไปไม่สนใจเราก็คือ
อืม
กินแค่หมูแม็กกี้อย่างเดียวพอจบ
จริง คำใหญ่ๆนะ อร่อยมาก นี่นะครับทุกคนอันนี้เค้กวันเกิดนะครับ เป็นเค้กที่แบบว่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นรูปท่องเที่ยว นี่นะจ๊ะ นี่ก็จะมีแบบไปกับเดอะแก๊ง ทุกคนดู
อื
นี่
ม เด็กแก๊ง
ก่อนนะต้องใช่ต้องค่อยๆหัน จะมีไปหมดเลยทั้งญี่ปุ่นเกาหลีสิงคโปร์
โอ้โห
เชียงใหม่
หัวหิน
หัวหิน
เพชรบุรี
เพชรบุรีไปหมด
เดี๋ยวแก๊งคนแรกก่อนอายุผู้สูงอายุอ่ะเล่นแก๊งเรามีครบนะอ่ะมีเด็กอ่ะ
อ้าว เป็นหัวหน้า
มีคนแก่เอ้ยไม่ใช่คนสาวเราเล่น
เนี่ยจ้าขาดคนนี้ไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะ
ตากล้องเออ
นี่
ตากล้องตากล้อง
ตากล้องจำเป็นเมื่อจำเป็น
ตากล่องตากล่อง ป้าครับทุกคน นี่กำลังถือเอาเป็นครับ
ขอบคุณครับ
นี่กำลังถือกลับบ้าน ป้าพี่เบิร์ดไปแล้วอ่ะไม่ได้ถ่ายรูปกับพี่เบิร์ดเลยแต่ไม่เป็นไร เราเคยไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดแล้วจริงๆเราอ่ะยังอยากถ่ายมากนะแต่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มีคนอยากถ่ายมากกว่าเราอีกนี่
ถ่ายใคร
คนที่อยากถ่ายกับพี่เบิร์ด
ใช
แต่พี่เบิร์ด่ แล้วทำไมไม่ดูไม่จับตาเขาจริงๆถ้าเกิดเขาพี่เบิร์ดเอาออกมานะขอเนาะ
เสียดายอ่ะ เกรงใจ
โอ้
มองไม่เห็นไม่ไม่เห็นมา
อ่ะ
ใช่
ตอนไป
ไม่เห็น
อืม
เดินมันรู้นิสัยแม่แม่ก็เดินดุยๆเนี่ยจริงๆแล้วมองน่าจะมองเห็นนะ
ไม่แต่มองไม่เห็นแต่มองพี่ลี่ว่าพี่อยู่ไหนเห็น
ไม่ใช่เนี่ยจริงๆแล้วน่าจะมองเห็นนะแต่แม่ไม่มอง
เห็น
โอ้
เลยแม่เดินนู่นเลย
จริงๆถ้านั่งตรงนี้มองเห็นเลย
เออโง่จริง
ใช่ ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดแล้วกันนะ
นะแล้วพี่ลี่เขา
เออเดี๋ยวไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด
พี่
ใครเห็นใครเห็นก่อน
อีกรอบหนึ่ง
เห็นก่อน
จริงเหรอ
ได้เลย
ใช่สายเห็นก่อนเลยแล้วก็ใช่สายเห็นก่อน
เหรอ ทำไมโชคดีอ่ะ ใครเห็นก่อนอีก
สายเห็นแล้วก็มันก็มองเอ้าพี่เบิร์ด
สายมาใกล้ๆเนี่ย เหรอ
ใช่ ย
A few moments later.
ชาดา โอเคครับทุกคน แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่มีความสุขอีกหนึ่งวันมากๆเลยในการที่แบบว่า เออได้ ได้เป่าเค้ก มันก็เป็นอะไรที่มันเป็น moment แบบน่ารักน่ารักที่เราแบบว่า ไม่ต้องอะไรมากอะเราแค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว แล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุก คำอวยพรทุกคนเลยนะครับ ที่ส่งมาให้มานะครับ ไม่ว่าจะทาง ไอ จี Facebook Instagram อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพวก Inbox Direct มา คือว่าขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็ขอให้พร กลับไปหาทุกคนอย่างแบบว่าปังๆ ฉ่ำๆ สมิหลากันทุกคนเลยนะครับ และนี่ก็คือคนที่ ขาดไม่ได้เลย ก็คือคนนี้
ขอบคุณอ่ะชนชน
ชนแก้วเปล่า
ฉันก็เดี๋ยวเดี๋ยว
Cheers
เชียร์ต้องชนแก้วเปล่าลงก่อนนะเดี๋ยวหลังกล้องค่อยมาว่ากัน
เออ โอเค คนนี้ก็คือเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จหลายๆอย่างนะครับ
ขอบคุณครับ
แต่เหงื่อเธอแตกเต็มเลยอ่ะ
ร้อนนะก็เธอจนถ่ายคลิปเยอะอะ
ตื่นเต้นเหรอสงสัยคงตื่นเต้น
เปล่านางใช้ถ่ายคลิปเยอะ
ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่คอย support กันนะครับ
บายบายนี่เดี๋ยวดูเค้กอีกเอาอีกรอบหนึ่งบายบายก่อน
แล้วก็ อ่าอ่า โอเค
เค้กน่ารักมาก
นี่ โอเคเอาต้องอยู่ตรงนี้ก่อนอ่ะโอเค
เออน่ารักมากน่ารักไหมเออเดี๋ยวพาไปเที่ยว
นี่นะ ให้ดูใกล้ๆ นี่ นี่นะครับ
ภูมิใจในเค้กมากใช่ไหม
ภูมิใจมากทุกคนโอเคคือแบบ
ไม่อยากกินเลย
คือจะบอกว่าร้านนามินี่รอบนี้คือทำสวยมากทำถึงมากแล้ว
โฆษณาให้เขาเลย
เออโฆษณา
ร้านเขาดีจริง
โฆษณาให้เลย ทำดีทำถึงมาก แล้วก็
ทำถึง
ที่สำคัญคือคนเซอร์ไพรส์ก็คือถึงมากทำถึงมาก นี่เออจะบอกว่ารูป background ข้างหลังเนี่ย คือ พี่ลี่เป็นคนเลือกให้นะจ๊ะ ส่วนรูปข้างๆนี่ก็คือคนข้างๆเลือกให้
ช่วยกันเลือกเออ
ใช่ที่ไป ที่ไปเที่ยวมาที่อะไรมาอย่างนี้นี่ เออ โอเคครับ ไปดีกว่า
บ๊ายบาย
กลับบ้านนอนละ
กดไลค์กดแชร์ยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดพร้อมๆกันนะครับ อุ้ย
มีคนมาเหรอ
มีคนมาแล้ว แต่ว่าคงไม่เข้ากล้องแล้วแหละ
<laughs> เขากลัวกล้องแล้วแหละ
คราวนี้ก็กลัวกล้องแล้ว โอเค ไปเลยทุกคนกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวมันจะดึกไปมากกว่านี้นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Everyone, it's my birthday.